ครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเช้าวันพฤหัสที่ห้านะครับพฤษภาคมก็ขอบพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับพวกเราและอวยพรให้พวกเรามีความเข้าใจถ้อยคำที่เราจะอ่าน ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ดจนกระทั่งถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ บทที่ ห้านะครับ ข้อที่สิบเอ็ดจนกระทั่งถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ดก็เป็นเหตุการณ์ที่พูดเกี่ยวข้องต่อเนื่องกันนะครับ ก็ผมตั้งหัวข้อว่ามีผู้หนึ่งตายเพื่อคนทั้งปวง หัวข้อนี้ถ้อยคำนี้เป็นคำพูดที่อยู่ใน บทข้อที่สิบสี่ เพราะความรักของพระคริสต์ได้ครอบครองเรา นะครับ และเราคิดเห็นอย่างนี้ว่ามีผู้หนึ่งได้ตายเพื่อคนทั้งปวง คนผู้หนึ่ง นะครับที่ตายนั้นก็คือพระคริสต์ ที่ตายเพื่อพวกเรามนุษย์ทุกๆคน นะครับ ฉะนั้นเหตุฉะนั้นเปาโลใช้คำนี้อีกแล้วเป็นการสรุป ว่าสิ่งที่เปาโลจะพูดไปเกี่ยวข้อง กับการที่ผู้หนึ่งหรือผู้นี้ได้ตาย จะส่งผลอย่างไร มีข้อคิดทั้งหมดสี่ข้อคิดหรือสี่แต่ประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือเราจึงตายแล้วข้อที่สิบสี่เหตุฉะนั้นตั้งแต่นี้ไป นะครับ อยู่ในข้อที่สิบ สี่นะครับเหตุฉะนั้น นะตั้งแต่นี้ไป นะครับ คนทั้งปวงจึงตายแล้ว นะครับ แล้วข้อที่สิบห้าพูดต่ออีกนิดหนึ่งว่า เพื่อคนเหล่านี้มีชีวิตอยู่จะไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองอีกต่อไป แต่จะอยู่เพื่อพระองค์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นมาเพราะเห็นแก่เขาทั้งหลาย คำว่าตาย หมายความว่าไม่ใช่หมายถึงเราล้มลงตายเมื่อเราเองเนี่ย เชื่อพระเยซู นะครับแต่หมายถึงชีวิตเก่าเราตาย นะครับ ตัวเราตายตัวเก่าเราตาย เมื่อเราตายแล้วบาปก็ไม่มีอิทธิพลอยู่เหนือเรา นะครับ เอ่อ แต่อันนั้นเปาโลกำลังคิดและอธิบายเพิ่มเติมว่า เมื่อเราตายแล้วเนี่ยเรามี ทำไมครับชีวิตใหม่ แต่ชีวิตใหม่ที่เราเองดำเนินอยู่เนี่ย ที่อยู่ในร่างกายที่เราตายชีวิตเก่าที่เราตายเนี่ย เรามีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์อยู่ในข้อที่สิบห้า นะครับ เราเองแท้ที่จริงเราไม่ได้เป็นเจ้าของตัวเราพระคริสต์ได้ทรงซื้อเราไถ่เราด้วยราคาอันสูง เพราะฉะนั้นเราควรจะมีชีวิตอยู่ เพื่อ นายใหม่ของเรา นายใหม่ของเราที่ซื้อเราไว้นั่นก็คือพระคริสต์นั่นเอง เราน่าจะถามตัวเราเองว่าณเวลาขณะนี้เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรครับหลายคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเขามีชีวิตอยู่เพื่อเงิน เพื่อ ตำแหน่งเพื่อชื่อเสียง นะครับเพื่อเกียรติยศ แล้วก็ เพื่อตัวเอง แต่ว่าสำหรับพวกเราที่เป็นคริสเตียนนะครับ เรา มีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์และการพูดได้แล้วว่า ชีวิตที่อยู่เพื่อพระคริสต์นะครับ เป็นชีวิตที่ได้กำไรแน่นอน นะครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน นะ หนึ่งจุดสอง ครับเมื่อเราตายแล้วเราจะไม่พิจารณาคนอื่น หรือตัดสินคนอื่นหรือมองคนอื่น นะ และเพื่อคิดตามแบบใช้มาตรฐานโลกหมายถึงมาตรฐาน เก่าๆแบบเก่าแบบชีวิตเดิมที่เราเองทำไมครับ ก่อนมารู้จักกับพระเจ้าหลายครั้งเราตัดสินคน นะมองคน นะครับ โดยที่ทำไมครับใช้มาตรฐานแบบชาวโลกมอง แต่ปัจจุบันนี้เราเอง เอ็ดชีวิตแบบโลกเราตายไปแล้วเรามีชีวิตใหม่ นะชีวิตใหม่ในพระคริสต์นั่นเอง นะครับ จะเป็นชีวิตที่ทำไมครับที่จะให้เรา นะ มีมอง คิด นะครับอย่างที่พระคริสต์คิดนะ ข้อประการที่สองครับ คนหนึ่งตายเพื่อ คนทั้งปวงนั้น จะส่งผลคือเราถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์ นะครับในข้อที่สิบเจ็ดเหตุฉะนั้นผู้ใดที่อยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็ถูกสร้างใหม่ สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงโรยไป นะ นี่แหละกลายเป็นสิ่งใหม่ ทั้งสิ้น เราสังเกตดู คนที่อยู่ในพระคริสต์ หมายถึงเมื่อเรามีชีวิตใหม่แล้วเราจะต้องดำเนินชีวิตที่อยู่กับพระคริสต์ ดำเนินชีวิตกับพระคริสต์ ดำเนินชีวิตที่ติดสนิทอยู่ในพระคริสต์ และเมื่อเราเองทำเช่นนั้น นะเราเองก็จะถูก ทำไมครับเปลี่ยนแปลงใหม่ ชีวิตคริสเตียนหลายคน เมื่อรู้จักพระเจ้าแล้วแต่ไม่ถูกเปลี่ยนแปลงไม่รับการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้ถูกสร้างใหม่เพราะเขาเองไม่ยอม ประการที่หนึ่งให้พระเจ้าสร้างประการที่สองเราไม่ยอมที่จะเข้าไปอยู่กับพระคริสต์พระเยซูสอนเราจำได้ไหมครับในยอห์นบทที่สิบห้า ว่าพระองค์เป็นแขนงเราเป็นเถาองุ่น เราต้องติดสนิท นะเมื่อเราติดเข้าสนิทอยู่ในพระองค์ ชีวิตของพระคริสต์ก็อยู่ในเรา แล้วพระคริสต์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ก็จะสร้าง ในขบวนการที่เรียกว่าการชำระชีวิตเราให้บริสุทธิ์ ใหม่ ซึ่งเป็นขบวนการที่กระทำแบบต่อเนื่องและใช้เวลา เพราะคริสเตียนเราเองเมื่อรู้จักพระเจ้าเราจะถูกเปลี่ยนแปลง นะในขบวนการถูกสร้างใหม่ที่เหมือนอย่างพระเยซู มากขึ้น มากขึ้นทุกๆวันนะครับประการที่สามครับ เราได้คืนดีกับพระเจ้าทางพระคริสต์ เมื่อก่อน นะนี่อยู่ในข้อที่สิบแปดเมื่อก่อนเราเป็นศัตรู เพราะเราทำบาป การทำบาปคือตั้งตัวเองเป็นศัตรูกับพระเจ้า เดินสวนทางกับพระเจ้า นะครับ แต่เมื่อเราเองกลับไปคืนดีกับพระเจ้าแล้ว ละทิ้งชีวิตเดิมของเราแล้ว นะครับทั้งหมดเหล่านี้กระทำโดยพระคริสต์ โดยพระเยซูจ่ายค่าปรับโทษบาป เพื่อ ทำไมครับในบาปที่เราทำและนำเรากลับไป คืนดีกันกับพระเจ้า อันนั้นนี้นะครับเป็นกิจการอันหนึ่งที่ พระเจ้ากระทำในชีวิตของผู้เชื่อและประการที่สี่ครับเราเป็นทูตของพระคริสต์ ไม่เพียงแต่ พระเจ้าให้เราคืนดีแต่พระเจ้าให้เรา ตำแหน่งที่สูงเป็นราชทูตเป็นตัวแทน นะครับ ของ พระคริสต์ ที่กระทำที่พระองค์เคยกระทำและ พระองค์แต่งตั้งให้เราเป็นทูต ทูตนั้นเหมือนเป็นตัวแทนมีสิทธิอำนาจเท่ากัน กับผู้แต่งตั้งคือพระองค์ แล้วพระองค์ได้ทรงตั้งเราเป็นทูต ที่นำการประกาศรับพันธกิจและพันธกิจนั้นก็คือเป็นพันธกิจ เพื่อประกาศ การคืนดีกัน นะครับนำ มนุษย์ชาวโลกให้ไปคืนดีกันกับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง อันนั้นเป็นเกียรติ เป็นตำแหน่ง เป็นข้อผูกพัน ที่ที่พวกเราคริสเตียนทุกคนมี และพวกเราคริสเตียนทุกคนได้รับมอบหมายให้ทำ ประการสุดท้าย คนหนึ่งตายเพื่อเราพระคริสต์ ทำให้เราเป็นคนชอบธรรมทางพระคริสต์ครับคนชอบธรรมคือในคำศัพท์ทางศาลคือถูกไม่ผิด เมื่อเราไม่ผิด เราก็ไม่ถูกพิพากษา แต่จริงๆนะครับพระเจ้ายอมรับว่าเราถูกเพราะมีผู้หนึ่งรับ โทษความผิดแทนเรา ผู้นั้นก็คือพระคริสต์นั่นเอง ขอพระเจ้าอวยพรให้พวกเรามีตาใจที่เปิดออก ได้เห็นถึงพระคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา ผ่านทางพระเยซูคริสต์